จะดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร กดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ADoo Channel นะครับกับผมโจนะครับ วันนี้เราจะมากันที่วัดเจดีย์หอยนะครับนี่ หอย 8,000 ล้านกว่าปีนะครับ ทำไมต้องกว่าปีก็ไม่รู้ แต่ 8,000 ล้านปีนั่นแหละ ก็ที่วัดแห่งนี้นะครับ จะมีเจดีย์อยู่ 2 องค์ องค์แรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ องค์ที่ 2 จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันนะครับ ว่าเจดีย์องค์ที่ 2 จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เจดีย์หอยนะครับ เจดีย์ที่สร้างมาจากเปลือกหอยนะ ที่มีอายุประมาณ 8,000 ล้านปีนะครับ ก็ที่เจดีย์หอยแห่งนี้เนี่ย หลวงพ่อเนี่ยมาขุดบ่อแล้วได้เจอเปลือกหอยอยู่ตรงที่ เป็นบ่อให้อาหารปลาปัจจุบันนี้นะครับ เจอเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นหรือเป็นแสนชิ้นนี่แหละผมไม่แน่ใจ ตอนนี้เนี่ยทางวัดกำลังบูรณะเจดีย์อยู่นะครับ คือทำเจดีย์ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนทำมาแล้วเจดีย์ทรงเล็ก ตอนนี้จะทำให้เป็นเจดีย์ทรงใหญ่ ที่เจดีย์ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด 8 ทิศนะครับ ก็แบ่งตามจำนวนวันเกิดนะ มีรูปพระนอน มีรูปพระประจำวันเกิดนะครับ ว่าง่ายๆ แล้วก็ข้างในเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ ยังไม่รู้ว่าข้างในก่อสร้างอะไรบ้างนะครับ แต่รู้ที่ว่าเปลือกหอยเนี่ยเป็นจำนวนมาก อยู่ทางด้านหลังผมด้านล่างนี้นะครับ มีอยู่เป็นจำนวนมหาศาลเลย สามารถสร้างเป็นเจดีย์ได้ เป็นโบสถ์ได้ เป็นอะไรได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่านะครับ อันนี้เป็นหม้อต้มยานะครับ ส่วนตรงนี้มีเตาสำหรับต้มเตาถ่านนะ อันนี้เรียกว่าเป็นเตาถ่าน ก็ระวางหม้ออยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นที่วางท่อนะครับ เพื่อให้ควันเนี่ยเขาออกไปข้างนอก ถ้าเรายิ่งวางท่อสูงเนี่ยควันจะยิ่งสูง เวลาเราทำกับข้าวหรือทำอะไรเงี้ยมันจะไม่สำลักควัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้อยู่กันตรงโบสถ์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ที่มีพระที่เป็นรูปแบบของพระพม่านะครับ เรียกว่าพระพุทธนฤมิตชนะมารนะ ชื่อประมาณนี้ผมจำชื่อเต็มๆอาจจะผิดหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ ชื่อให้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์กันว่าพระที่เป็นรูปแบบของพม่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ
เนื่องจากหลวงพ่อนะครับได้ไปศึกษาวิชาจากพม่านะครับ ศิลปะภายในเนี่ยก็จะเป็นศิลปะแบบพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ หลวงพ่อพระประธานเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธนฤมิตชนะมารนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับพระประธานองค์นี้ก็คือ ฐานของพระประธานนะครับ จะประดับไปด้วย ตัวพญาครุฑนะครับ รอบล้อมฐานพระประธานทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระจำลองนะครับ ก็เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่องค์พระพุทธรูปจะเป็นมวยผม แต่อันนี้นะครับจะเป็นการใส่ชฎาแทนนะครับ
ตรงพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำมนต์ของวัดนะ หลวงพ่อจะพา คนที่ศรัทธาเนี่ยมาอาบน้ำมนต์กันที่นี่ เพื่อไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกายนะครับ อย่างเช่นคนที่ทำคุณไสยใส่หรือว่า ของที่มัน ไม่ดีสำหรับตัวเรานะครับ ที่หลวงพ่อจะไล่ออกไป ก็ จะมีน้ำมนต์เนี่ยหลวงพ่อจะทำไว้เป็นถังนะครับ แล้วก็ คนก็จะนั่งรอกันเป็นแถว เป็นที่นั่งให้รอนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อก็จะตักอาบตักราดให้ตักราดให้ ซึ่งพิธีตรงนี้เนี่ย ทางวัดเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมก็เลยมานั่งบรรยายให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมามีกันได้ทั้งชายและหญิงนะครับ ที่จะมาอาบน้ำมนต์ส่วนพิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเจิมรถ ผมเห็นรถมาจอดกันหลายคันอยู่นะ มาจอดรอให้หลวงพ่อเจิมรถให้ พิธีสุดท้ายเนี่ยเป็นพิธีการเจิมหน้าผากนะครับ แล้วก็หลวงพ่อจะ มีการสวดให้พรนะครับปลุกเสกของให้นะครับ ตอนพิธีเจิมหน้าผาก ในวัดก็จะมีส่วนอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่เป็นบ่อขุดขึ้นมา น่าจะเป็นบ่อที่เจอเศษหอยด้วยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของวัดเนี่ย ผมสอบถามเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่ามีทั้งหมด 113 ไร่ ซึ่งพื้นที่บริเวณวัดนี้ค่อนข้างกว้างมาก และยังมีการสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เพิ่งสร้างในปี 2538 นะครับ ก็ บริเวณวัดเขาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนพิพิธภัณฑ์ของวัดกัน เพราะว่าที่วัดมีพิพิธภัณฑ์ของเก่าอยู่นะครับ เขาบอกกันว่าถ้ารูประฆังเสียงดังแล้วจะมีโชคดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูในพิพิธภัณฑ์กันดีกว่านะครับ
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเป็นแหล่ง รวบรวมของเก่าจริงๆนะครับมีทั้งของที่ชาวบ้านนำมาถวายและก็ของที่หลวงพ่อเนี่ยขุดเจอด้วยนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ก็เหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งหนึ่งที่เรามาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และของโบราณนะครับ
ก็หมดกันไปแล้วนะครับกับที่วัดเจดีย์หอยแห่งนี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับหอยเนี่ยกลายเป็นฟอสซิลไปเรียบร้อยแล้วผมว่านะคงไม่ใช่เป็นเปลือกหอยแบบที่เราเห็นกันเป็นหินไปแล้วว่าง่ายๆก็จะมีความแข็งนะครับเหมือนกับ หินทั่วไปนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ยผมว่ามันมีความงดงามมากกว่าปกตินะครับซึ่งตัวหอยเองเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ พอเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันจะมี เหมือนกับประกายขึ้นมานะครับแล้วก็ ที่เจดีย์หอยแห่งนี้เนี่ยข้างในอ่ะผมยังไม่เคยเห็นของเก่าเหมือนกันนะแต่ว่ามาได้เห็นของใหม่แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีความอลังการมากกว่าเดิมนะครับ ส่วน เรื่องราวทั้งหมดของภายในวัดเนี่ยผมว่ามีความน่าสนใจอยู่หลากหลายเพียงแค่ว่าคุณอ่ะอยากจะมาดูหรืออยากจะมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองหรือเปล่า ในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าวัดทำบุญกันแล้วก็ลองมาอาบน้ำมนต์กันดูมันไม่ได้เสียหายอะไรมันอาจจะดีขึ้นสำหรับตัวคุณก็ได้นะครับ โอเคถ้ายังไงผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์นะ
โอเคครับนี่คือของรางวัลสำหรับผู้โชคดีนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะแจกเป็นแหวนของหลวงพ่อชนะมารนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นอักขระที่หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อทองกลึงเนี่ยบันทึกเอาไว้นะครับว่าเป็นอักขระสำหรับปัดเป่าเพศภัยร้ายนะครับออกไปนะครับกติกาเดิมนะครับก็คือใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับยังไงก็แชร์กันเยอะๆนะครับโอเคถ้ายังไงวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายครับ